เอาละฮะทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูห้อง stream ของผมนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเข้ามาเลยฮะทุกคน อ่ะพอเข้าห้องมานะครับก็จะเจอกับโซนนี้เป็นโซนแรกนะครับโซนที่เห็นมี MacBook อยู่เยอะแยะมากมายนะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ตัดต่อคลิปทำงานบางทีก็ดูไลฟ์ย้อนหลังบ้างหรือว่าทำปกทำ thumbnail บ้างนะแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นแฟนผมมากกว่าที่แบบเป็นเบื้องหลังให้ผมนะตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟ ที่สั่งมาจาก Shopee เลย2อันนี้นะครับเอาไว้เปิดตอนที่ผมอัดคลิป stream อะไรต่างๆนะครับและที่สำคัญอันนี้ขาดไม่ได้เลยทุกคนถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า stream อาจจะไม่ได้เลยเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เล็กๆนะครับก็เลยจะต้องมี absorber หรือแผ่นซับเสียงไว้ช่วยไม่ให้เสียงก้องนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะตรงนี้ก็จะมี iPad Pro นะครับเอาไว้เล่นเกมแบบ High Quality นะอย่างเวลาผม Guild War หรืออะไรต่างๆเกมไหนที่แบบคนมันเยอะมันจะแหลกเนี่ยผมก็จะต้องใช้ iPad เล่นเพราะว่าคอมผมเนี่ยไม่ไหวนะครับ iPad ตัวนี้ก็คือเป็นแบบเอาไว้เล่นเกมแบบเทพๆได้เลยนะฮะแล้วก็นี่มีOracle มืดด้วย <laughs> เป็นจาก Summoner War อันนี้ผมได้มาเป็น Standee นะครับก็น่ารักมาก โซนถัดไปนะก็จะเป็นโซนของการ stream ละนะตรงนี้ก็จะเป็น main หลักของห้องนี้เลยนะครับนะก็จะมีจอคอม2จอนะครับที่ไม่ค่อยจะเท่ากันเท่าไหร่ <laughs> จอนี้ผมจะเอาไว้เล่นเกมเป็นหลักๆนะครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นจอที่เอาไว้อ่านคอมเมนต์นะเวลาดูคอมเมนต์จากเพื่อนๆผมก็จะอ่านจากจอนี้นะแต่บางที stream 2ทางก็ต้องใช้ iPad ช่วยด้วยนะซึ่ง iPad ตัวนี้ก็เก่าละนะเอาไว้อ่านคอมเมนต์อย่างเดียวหรือบางทีก็อาจจะปล่อยบอร์ดเกมได้บ้างนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไฟที่ผมบอกไปตอนแรกแล้วก็อ่ะมีนี่ด้วย เป็นแผ่นรองเมาส์นะเรียกได้ว่า limited มากผมได้มาจาก Summoner War นะเป็นน้องล่มแสงนะครับนะก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกคอมที่เก็บสายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มี Capture Card นะเพราะว่าบางทีเราก็ stream ผ่าน iPad บ้างผ่านมือถือบ้างก็ต้องใช้ Capture Card ตัวนี้ก็สำคัญ แล้วก็มีที่เหยียบด้วย <laughs> นะโอเค ส่วนตรงนี้นะฮะข้างหลังผมเลยก็จะเป็นแผ่นไม้นะ แผ่นไม้ตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ซับเสียงได้เหมือนกันนะครับนะมันก็แบบช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีพวกตัวปิกาจูอะไรพวกนี้ที่ผมวางไว้ อันนี้คือแบบไปหมุนกาชาปองที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็เอามาตั้ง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 ตรงนี้ โอเคฮะโซนต่อไปก็จะเป็นโซน relax ละนะจริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆกันกับโซน stream นี่แหละเพราะว่าบางทีผม stream นานนะก็จะปวดหลังเมื่อยไหล่บ้างก็ stream เสร็จก็ลงมานั่งนี้เลยนะแบบบิดขี้เกียจนะครับก็จะมีซากโบลิ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะโบลิ่งตัวแรกนะจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับโบลิ่งตัวนี้ได้มายังไงนะครับก็ได้มาจากงานของการแข่ง ROM นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ได้อันดับ 1 2 3 นะของการแข่งคอสเพลย์ ROM เนี่ยก็จะได้ตัวยักษ์ตัวนี้ไปนะซึ่ง L เนี่ยก็ แข่งมาแล้วก็ได้ที่ 2 มั้งแล้วก็ได้ตัวนี้มานะฮะแล้วก็ตัวต่อไปอันนี้ Angering นะฮะตอนผมไปพากเนี่ยเขาก็แจกมาให้ผมนะฮะ ผมมี 2 อันด้วยนะอันนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมลืมละได้มายังไง อันเนี้ยก็เป็น Angering แบบนูนๆนะนอนได้นะเป็นหมอนเลยก็อันนี้ดีมากนิ่มผมชอบมานอนบางที ก็ใช้ตัวนี้นอนนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะฮะแมวดำนะครับบางทีก็จะเห็นอยู่แบบเกาะที่ หลังเบาะผมบ้างนะครับแมวดำอันนี้ก็จาก ROM อีกแล้วนะได้จากงานแข่งตอนนั้นผมไปพากแล้วก็เขาก็ให้มาทั้ง Angering ทั้งแมวดำนะเพราะแมวดำนี่เป็นสัญลักษณ์ของ ROM เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นต้นแคคตัสนะหรือว่าที่ลับเล็บของโมจินั่นเองนะบางทีโมจิก็จะชอบปีนปีนปีนมันเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็โผล่ใน stream บ้างนะบางทีเนาะก็จะมีแค่นี้แหละเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะสุดท้าย เนี่ยก็จะเป็นด้านหลังที่บอกว่าเป็น absorber เหมือนกันนะแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยผมจะติดด้วย green screen นะฮะเพื่อใช้ในการ stream นั่นเองนะแต่ว่าติดง่ายๆนะก็แค่แบบปักหมุดไปเฉยๆนะถ้าเกิดจะเอาออกเพื่อถ่ายรูปหรืออะไรก็ได้เหมือนกันนะฮะอ่ะเท่านี้นะครับทุกคนห้อง stream ผมก็มีประมาณนี้นะครับเล็กๆแค่นี้เองนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากสอบถามอะไรนะฮะที่แบบเห็นในคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ยอยากรู้ว่าอันนี้มาจากไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะแต่อย่าลืมนะฝากกด Subscribe นะกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ Junqko นั่นเองนะแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ